สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อทุกท่านนะครับสวัสดีวันกลางสัปดาห์อังคารที่หกพฤษภาคมหกแปด นะครับวันนี้เกมที่สองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับในจูเซปเป้เมอันซ่าครับเกมแรกเสมอกันมา สามสาม แบบสนุกสูสี นะครับเกมนี้ต้องมาตัดสินแล้วก็จะรู้ครับว่าทีมใดครับที่จะเข้าไป นะครับรอชิงชนะเลิศนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะครับวันนี้วันที่หกนะครับพรุ่งนี้ก็นะครับอาร์เซน่อล นะครับจะเจอกับ เป เอส เช นะ นะครับอินเตอร์มิลานครับการคุมทีมของซิโมเน่ อินซากี้นะครับ จูเซปเป้เมอันซาต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มลีกจากสเปน บาร์เซโลนาครับ นะครับฮันซี่ฟลิกครับสไตล์การคุมทีมที่ยังต้องลุ้นอยู่ในฟุตบอลลาลีกาสเปน แต้มห่างจากราชันชุดขาวอยู่สี่แต้ม วันนี้ครับ นะครับโจทย์วันนี้ครับเขามองว่าผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาครับ มีดีกว่าทางด้านอินเตอร์มิลานไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย ผมมองว่า character นะครับเจ้าบุญทุ่มเนี่ยโมเมนตัม มันมีดีกว่าทางด้านโมเมนตัมทางด้านอินเตอร์มิลาน อาจจะมองถึงกุนซืออย่างกระดูกซิโมเน่อินซากี้ กระดูกไม่ถึงความยืดหยุ่นไปอยู่ที่ฮันซิฟิกหรือเปล่าแต่ผมมองนะ นี่ครับด้วย จะเล่นในจูเซปเป้เมอันซ่าก็ช่าง นะครับแต่ว่ามองไปแล้ว เกมลุกของบาซ่ายังมีหลากหลายการเข้าทำมากกว่าทางด้านอินเตอร์มิลานที่เล่นเป็นเกมรับแล้วก็คอยสวนกลับ วันนี้ครับป๋าต่อไร้พ่ายมองศึกรอบสี่ทีม นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะรู้ครับเกมวันนี้ใครจะไปยืน นะครับเป็นพักกาบรอชิงชนะเลิศคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับปารีส วันนี้ครับด้วยโจทย์บาร์ซ่ามีดีกว่าป๋ามองว่าโอกาสบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่ม จะมีดีกว่านะครับอินเตอร์มิลานครับถึงจะเล่นในจูเซเป้เมอันซ่าก็ช่าง นะครับให้มองเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายโชคดีครับ